สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับไอ้เบียร์นะครับ วันนี้เฮาปิ๊กมาสายวังเลยนะครับเนอะ ข้างหลังนี่บ่ใจ้ทะเลสาบนะครับ ตอนนี้เฮามา 2 วันนะครับ วันนี้กลับมา น้ำท่วมหมดนะครับ ตอนนี้น้ำขึ้นขนาดนักนะครับ น้ำกก วันนี้เฮาเลยมาปักเบ็ดตี้ตึก ฮ้องตี้ตึกเนาะ นะครับ น้ำมันจะขึ้นมาตี้ตึก ติดถนนเลยนะครับ วันนี้จะง่ายหน่อย โอ้โห น่าเจื้อว่าน้ำจะมาเร็วขนาดนี้ ไป ไอ้เบียร์เฮาจะไปใส่กั๋นแล้วเนาะ เบ็ด 20 กับหลัง 30 บ่ได้ครับ เดี๋ยวทีมงานตังวังเขียวจะโตยมา ไป เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ ตอนนี้ก็ 6 โมง 10 นาทีแล้ว พายุเข้าวันสองวันนี่มันน่าเจื้อนะครับ น้ำกกจะขึ้นเร็วขนาดนี้ ตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับ พื้นที่ นี่บ้านวังเขียวนะครับ ไม่รู้ขนาดน้ำมา 2 วันที่แล้วเฮายังมาใส่ มาผ่อไอ้ลาดของเปิ้นใส่ ใส่อยู่จุดนี้อยู่แล้วนะครับ หน้านี่นะครับ ตี้หญ้านี่ อันนี้เข้าบ่ได้แล้วนะครับ ปักเบ็ดอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ เขียดก็เคียมเห็นนะ โตนอก รุ่นนี้ก่ำลังงาม เขียด เบิดเฮาต้องส่องเพิ่มเห็นนะครับเนี่ย
ครั้งแรก
เวลาเกี่ยวเกาะปาก ก็จะใส่ครับ ใส่ลงไปปุ่น ใก้ห้างลงไปกะ <laughs> เนี่ยกะ นี่ว่าจะไม่ได้ลงน้ำลงอยู่เนาะ อันนี้เขาจะใส่ลอดถนนไปเลยนะครับ ตี้ตึก น้ำตึก ใส่เขียดดีอย่างเฮาบ่ได้เพาะมุ้งเนาะ มันธรรมชาตินักที่สุดนะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปนี่หน่อยนี่ ตี้ได้ปลาเพี้ยกับวันนั้นนะครับ ตี้หลวงชัยกับไอ้ลาดมันได้ นี่น้ำขึ้นหมดเลยแล้วครับ มัวใส่เก็บตันหมดตันหมดเลย นี่นะ โซนนี้ใส่สุดนี่นะครับ เพราะหนองนี่มันตี้เข้าบ่ได้ แล้วก็จะเดินไปหดทางนะครับ ทางเหนือปู๊นนะครับ เส้นปู๊นนะครับ ดี ช่วงนี้ไปเก็บเกี่ยวข้าวโพดกันเป็นส่วนใหญ่เลยครับ โอ้ นี่หมู่ไอ้ก้อนเขาจะมาได้กันในน้ำขึ้นถนนหมดนี่ โอ้
เฮ้ย ปลาข้าวมันก็อยู่ใต้ถนนนี่กันนี่
ปลาข้าวขึ้นถนนนี่เนาะ โอ้ วิวขนาด
เออ เอาใส่นี่ก็ลำได้นะ
มันก็ใส่เขาปุ่นค่ะ
เขียดครับ
เอาเขียดใส่ครับ ก้อยหน้าวามนะ
มันจะเป็นบักของท่านนะ
เออ
พ่อเขาไม่ปักให้นะ
เออ
เป็นบักของท่านลงไป
เอ้ย เบียร์มันตื่นๆ เถอะ
ท่วมหัวมันเถอะ
ท่วมหัวเนาะ
เออ เน็ตนะ เออ อย่างนี้เนี่ย ปลาข้าวถึงจะกินนะ
อ่ะ บึดมาลุ้นกันพอนะครับ อันนี้น้ำท่วมวังเขียวนะครับ ท่วมเฉพาะไฮ่ข้าวโพดตั้งเพนะครับ เนอะ แต่บ้านนี่ปลอดภัยอยู่ครับ <coughs> ห่อข้าวบ่ดายนะครับ มันตั้งน้ำมาจ้ำก็หีบก้าวะนี่ อากาศยามแลง มีเสียงตอบรับใกล้ๆ พอก่อน ฮะ ลังแพงเลยนี่ ผมอยู่ห้างบ่ได้ยินอยู่ แต่ก็ไอ้ว่าผิดหลังก็บ่า ป่นบ่ได้ห้างอยู่ แล้วรอบน้ำดำนี่ม่วนแน่ ที่ไหนมั้งเบียร์ รอบสองแล้วนี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปแย่งก่อน
เออ เอากันแต่หัววันเลยครับจิกา <laughs> หัวค่ำ จิหัววัน
เนี่ยจะปล่อยฮักทั้งที่น้องได้ เลี้ยงเนี่ยมันว่านะ
นี่ทีมงานปลาเขียวฮะ เขาได้อย่างมาอารมณ์นี้ร้องเพลงมาอุ้มๆ นี่ <laughs> ฮะ เขาว่า <laughs> พร้อมลุยเห็นแล้วอ่ะ
ฮะ
<laughs>
ได้ก็ครับ
ได้อยู่เฮ้ย
โอ้ โอ้ ว่าไผ
พร้อมลุย <laughs> ไอ้ลาดมาให้มันแล้วเด้อ นี่ครับผม ปัดตือ ทีมงานปลาเขียวตึงเหมือนละกันแต๊เนาะ สุดยอด
เอาทีมงานด้วยกัน
ลืมยากันยุง
เอ้ย
รอไอ้ก้อนกันนะ ไอ้ก้อนฮู้แล้วนะ
ฮู้แล้วเหรอครับ
ครับ มาแป๊บเดียวอะ ใจใสอยู่อะ อ่ะ มา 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 ลุยด้วยกันก่อนคืนนี้ เย็นๆ
สูบยา โล 20 โล
โอ้ ปลากระป๋องไว้ ไม่ไอ้บอกใครใจกินเสี้ยงๆ กำปื้อวะน่ะ โอ้ย คนถือ คนถือ คนถือ
มาดิ ผมลาบปลากินต้นป้อแล้วกี้เนี่ย
เออ กับเปิ้งโทรหาปอก้าแล้ววะเนี่ย
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็กำลังจะเข้าไปนอนเล่นฮะกะ
เออ
โทรศัพท์มานี่เนาะ
ป้าโทรหาไปตอนละ
โทรศัพท์ผมสะแบตหมดอ่ะ
เออ เปิงอัน
ว่าไอ้เปิ้นลั่งเมาขายปลาอยู่ก็
เออ กับเจ้ากับมาพอเขาหลุมได้กะ ปลาออกหลุมว่ามาช่วยมันเอาได้สักตัวมา
ออกก็เนาะ
ปลาโค
น้ำท่วมลำ
บ่อเขานะกะ
เปิงอะลู ปลา
แหลวแป๊ด
แหลวแป๊ดฮะนะ
ไป ไอ้ลาดวัดที่นี่ยังบ่สุดเตื้อ ไปผ่อกันรอบแรกก่อนนะครับ ถ้ามันมีปฏิกิริยานะ เขาจะเก็บเบ็ดย้ายคืนนี้แหละครับ
ย่ามอะ เดี๋ยวจะไปปั๊มลีกแรกๆ ละ
ย่ามบ่
เพราะว่าซุมนี้เอาซื่อๆ ก็จะได้เนี่ย
เออ นี่เบียร์เขาส่งเขียดทางไหน อันนี้เป็นกบนะครับ เนี่ย กบน้อย ใส่เบ็ดมันบ่กินนะครับ มันเขาบ่เอาอะ ไปมันใหญ่ก่อน เป็นตัวควบ กบน้อยนักขนาดครับ ไม่พอนะครับนี่ ฝนตกจะกบนักขนาดนี้นะ ไป ใจมามีการเคลื่อนไหว เดี๋ยวเขาจะย้ายเบ็ดเร็วๆ นะครับ ไป ย้ายโมงด่วน นี่ตึกลงไป <laughs> เก็บของ ถามหนุ่ม เอาเขียดใส่ให้ด้วย ไป ย้ายโมงนะครับนี่
ผมมาไถนาเมื่อคืนนะ
เออ
เด็ดนี่เด้ ก็เด็ด เจ็ดเดือน
ตัวน้อยดีดักอ่ะ ไปเดือน ตัวนี้ออกนักแล้วเนอะ เนี่ย ปลาลาดก็ใกล้ถึงช่วงฤดูกาลละ น้ำวาบตัวนี้นี่ปลาลาดแน่นอนอะ แก่นมัดเบ็ดไว้ละ
ขออยู่ที่เก่าอยู่
ขออยู่ ขออยู่ตี้ เบ็ดอยู่ตี้
เจ้ามันไปเอาหม้อเรือของมาอย่างนี้
มาเรื่อยๆ
โห สามหลังยังจะถอยอยู่
ถอยเขาที่จะไปแล้วพูด เขาก็ปักก็พูดกัน
ไหนหมด
ตึกเนี่ย
หลังตัวปิ๊กไปหาห้างครับ ก็จะเดินมาหน้า
ตึกนี้เดี๋ยวไปใส่ก่อน ย้อนกลางตรงหลายๆ มัน
ก็ให้ข้างสามนี่ เดี๋ยว ตามหลัง
เออ ไหวทันที ตึกเสาไฟนี่เนาะ พักกันสักกำก่อนนะครับ สงสัยสักข่าวได้ ไอ้เบียร์ได้จะหลับก่อนละ พอสักหน้านี่ ย่างสะลึมสะลือละ เหล้าก็บ่กิน พักผ่อน ไป รอบแรกนะครับ ผมน่าเชื่อว่าน้ำท่วมไม่แมงจ้อนจะเข้าเนาะ
ครับ
ก็เตื้อน้ำแห้งบ่เข้า เดี๋ยวแมงจ้อนก็ได้ ครับ พยายามจะลบเสียงไง ไม่ใช่ว่าเสียงดังฟังบ่ฮู้เรื่อง
อยู่แล้วก็ขึ้นติด
โอ้ ยังมีแวว เอา มาปล่อยบ่
คือบ่ได้หอ
หัวตั้งไว้เกียดมีอีก
ความหมายเสียว่า
เน็ตอะไรละ เกี่ยวไว้ก่อนนะครับ แม่หมอ ตัวบาดกัน เสียม อ่ะ ไอ้ลาดได้ไหมครับ
ได้แล้ว
อ๋อ กลางเขาเพี้ยเหมือนกันนะครับเนอะ <laughs> น้ำขึ้นอีกก็ได้นะ <laughs> วันนี้น้ำขึ้นขนาดนักนะครับ ป๋ายังบ่ทำงานเลยนะครับเนอะ เขาจับจุดบ่ถูกนะครับ ว่าเขาจะไปเอาจุดไหนนะครับ ตอนนี้
คนเยอะแท้
แล้วน้ำมันก็เริ่มมาเรื่อยๆ ตอนนี้เขาจับจุดบ่ถูกเลยนะครับ ว่าเขาจะไปใส่ตัดใด แต่แน่ๆ คือน้ำขึ้นขนาดนักอะนะครับ แม่นละ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่เหมือนกันพี่
หึ ก้นน่ะ ตึกสายนะ
นี่ครับ
เออ เบียร์ก็มาแล้ว พักผ่อนแล้วอะ <laughs> พื้นที่มันกว้างครับ จับจุดบ่ถูกแต๊นายละเนาะ น้ำขึ้นขนาด เอาตี้ตึก ตึกแล้วตึกแหมแล้วนะ จากย้ายจุดแรกมาก็ยังมาจุดสอง จังหวัดกำลังขึ้นมานี่
น่าจะผ่านแล้วนะครับ
เนาะ มาคุยเลยเนาะ
ไปอย่างนี้เขาเรียกว่ามันก็เข้าเป็นหมู่นะ
ปกติเป็นหยังอะ โอ้ เอาสองรอบ รอบบึ้ดแหมรอบ เจ้าเก็บ จบนะครับ ได้หมู่ว่ากันนะครับเนอะ ลุยกันเต็มที่นะครับ อันนี้ หน่อยละเนาะ อุตส่าห์ย้ายปุ้นมาก็ล่ำก็ล่ำหัวค่ำ เอากันแต่หัวค่ำนี่ ใกล้ต้นโพธิ์หน่อย
เด็ดหน่อยนะครับ
กะ เออ มันว่าเด็ดหน่อยวะ เนื้อปลากินได้ยินหันๆ กับไอ้เบียร์สองรอบ ไปพอบ่มีการเคลื่อนไหวเลย เขียดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไอ้หวาน แก่นไอ้เบียร์ห่อปลากระป๋องมาเนี่ย <laughs> โอ้ ใจถือวันว่ะ <laughs> มันจังได้ก็ได้ปลาป้มกินนะ แต่จริงนี่ ถ้าผมไปแต้นี่คือปลากระป๋องกับไข่ต้มนะครับ <laughs> กับไข่นี่นะ ไอ้เบียร์มันบอกบ่ถือ <laughs> สักตัว <laughs> ตอนนี้เข้า อ่ะ ไอ้เบียร์กำลังฟื้น <laughs> เวลาเฮาเก็บเบ็ดก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้อุบัติเหตุนิดหน่อย ยางรถกำลังซึม กำลังรั่ว ลองฟังปิ๊ก เกียดเก็บไปก่อนนะเบียร์ หมายหน้าเฮายังมี ก็บ่เป็นหยังนะครับ ที่นี่ถือว่าเมาบรรยากาศวังเขียว ตอนน้ำท่วม <laughs> เมื่อกี้นี้เนาะ ป่ามันกว้างเนาะ มันไปหลายตี้หลายตัง โอ้ บางครั้งบางทีทีมงานเขาก็กราบบุหรี่ผมเนอะ <laughs> เป็นหยังนะครับ ขอสุมาอภัยนะครับ เอฟซี ว่าบ่งาม แม่นน่ะ บ่งามนะครับ ขอสุมาอภัยนะครับ เออ กราบบ่ได้นะครับ มันตึงมาแต่เนาะ แม่น้ำมันขึ้นนักนะครับ หัวโซนไหนที่ว่าปลาจะไปนะครับ เขาก็ซุ่มหมู นะ นี่หมดละนะครับ โอ้ กบ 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 เอาดีก้า <laughs> เอาไอ้เบียร์ตื่นมากำลังแก้เสื้อแก้ผ้า เป็นอย่างนะครับ คืนนี้นะ มาลองพอน้ำท่วม หมายน้ำท่วม ได้ก็บ่ว่ากัน เต็มที่ละนะครับ นะครับ พื้นที่ตอนนี้ของวังเขียวนี่ กะ
ได้เด้อครับเนาะ
ในไฮ่ในสวนนี่คือท่วมหมดนะครับ เว้นที่บ้าน มีท่วมนะครับ ล้างย้อนปลากระป๋องนี่ก้า เรียกว่าบ่ถือว่ะ ซึ่งมีการเคลื่อนไหวด้วยเนาะ เอ๊ะ เป็นหยังครับ เดี๋ยวจะไปแก้มือแถวดอยหลวงพุ้นเนอะ <laughs> นี่น้ำมันไหลล่ำแต๊ครับ ตั้งแต่มาแม่แลงแล้ว น้ำมันนักนักนะครับ เพราะว่ามีตี้ตึกก็บ่ตึก นี่ก็หลังสุดท้าย ปาโธ่ วันนี้น้ำมันนักล้ำไปนะครับ เฮาบ่ฮู้อยู่ใส่ตังไหน เดี๋ยวทำไมถึงเก็บเบ็ดก่อน เดี๋ยวไปผ่อนะครับเนอะ ตอนนี้คือแบบอุบัติเหตุนะครับ ถ้าบ่ฟั่งกลับตอนนี้ก็คือผูกกลับบ่ได้แน่ น้ำขึ้นครับ
อยู่ในโป่งกันน่ะ น้ำนักเหมือนกัน
ตั้งแต่ <laughs> ในวันนี้ตี้ฟั่งปิ๊กก่อนนี่บ่ใจ้หยังเน้อนะครับ มีอย่างนิดหน่อย <laughs> เรียกกันแล้วกะ นี่ยังรู้สึกว่าจะนะครับ เปิบลง เปิบลงนี่คือเปิบคือแบนนะครับ กว่าจะมาถึงบ้าน ไม่ใช่อย่างนะครับ ตี้เขาข้ามน้ำมาเนี่ย มันเป็นได้ผม ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวว่าพักหา
ฮะ
ตี้ถนนน่ะ
ถนนตี้เขาข้ามมานะ อาจจะโดนเหล็กเส้นเนาะ ก็บ่เป็นหยัง โอเค ไอ้รัฐ ขอบคุณเจ้านักนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะ
ครับ
มาทำเต็มที่นะครับ จริงๆ อยากจะนอน
ครับ
แต่เป็นห่วงยางรถมันได้ นี่ถ้ามันแบนแป๊บแต่แล้วก็ โห ปิ๊กตึ้งมันได้ เรียกว่าสุดยอดเด้อ นี่นะ โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าเอาบรรยากาศน้ำท่วม <laughs> มาฝาก FC แล้วกันเนอะ น้ำท่วมอันวังเขียวนะครับ แต่บ่ท่วมบ้านนะครับ ท่วมเฉพาะสวนข้าวโพดก้าอย่างก้านะครับ ข้างๆ บ้าน โอเคครับ ใครชอบบรรยากาศบ้านๆ แบบนี้นะ ฝากกดติดตามเลยนะครับเด้อ แต่ FC ตี้เข้ามาดูเมินเมินแล้วนี่ เปิ้นเข้าใจนะครับ ว่าได้บ่ได้เนาะ เป็นปกตินะครับ การทำมาหากินครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกข้อความทางเฟซทางไลน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเฮาคงจะกลับกันก่อน ทีแรกว่าจะนอนนี่ นอนบ่ได้นะครับ ยางรถรั่วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังนำมาคอยติดตามนะครับเนอะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ เวลาครับผม
ครับ